สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรเคลือบเงาผม DIY นะคะเพื่อนด้วยผักริมรั้วของเรานี่เองนะคะ แต่คุณภาพเกินร้อยมากๆเลยค่ะทำให้ผมของเราเรียบตรงแล้วก็เงามากๆนะคะ หลังจากที่เราทำแล้ว เราก็จะได้คุณภาพผมประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนเรียบตรงเงานะคะ แล้วก็ไม่ชี้ฟูอีกต่อไปนะคะ ด้วยผักริมรั้วของเรานี่เองค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวริมรั้วบ้านเราเลยนะคะ เขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินนะคะ เพื่อนอย่างเช่นทองแดงสังกะสีโพแทสเซียมนะคะ และสารอาหารเหล่านี้ล่ะค่ะ จะช่วยทำให้ผมของเราเงางามนะคะ เพื่อนนะ กระเจี๊ยบนี้เขาก็จะมีเมือกเมือกใช่ไหมคะ เมือกของเขานี่แหละค่ะ จะไปเคลือบผมของเราทำให้ผมของเราเงางามมากๆนะคะ แล้วก็นุ่มสลวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทำให้สุขภาพผมแข็งแรงนะคะ ไม่ชี้ฟูไม่หยาบกระด้างนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ ต่อไปเราก็จะมา หั่นกระเจี๊ยบเลยนะคะ ปริมาณก็เท่าที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำขึ้นตั้งไฟนะคะเพื่อนๆต้ม 5 นาทีแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำเขานะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นครีมนวดนะคะเพื่อนๆจ๋า ครีมนวดนี้เขาก็จะทำให้ผมของเรานุ่มสลวยนะคะ ไม่ชี้ฟูนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เขาก็จะไปกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเรานะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงนะคะ ขจัดรังแค ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างตาม รูขุมขนหรือว่าเส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ปริมาณก็ ใส่พอดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เขาก็จะไปขจัดความมันบนหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นน้ำส้ม apple cider นะคะ หรือว่าใช้มะนาวแทนก็ได้ถ้าใครไม่มีนะคะเนาะเขาก็จะไปขจัดสิ่งสกปรกตกค้างนะคะ อย่างเช่นรังแคนะคะ แล้วก็ฝุ่นละอองตามรูขุมขนของเราอย่างล้ำลึกนะคะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ใครที่มีผมเสียผมแตกปลายนั้นก็ดีมากๆนะคะ เพิ่มไปตามปริมาณเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นวิตามินอ e นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยทำให้ผมของเรานุ่มลื่นเงางามนะคะ ไม่ชี้ฟูนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะทีนี้ เพราะว่าน้ำกระเจี๊ยบเขาก็จะมีเมือกเหนียวๆนะคะ เพื่อนพยายามคนให้ละเอียดตีให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้เข้ากันดีที่สุดนะคะ ถ้าเหลวเกินไปก็สามารถเพิ่มเป็น ครีมนวดผมเข้าไปอีกนะคะ เราก็จะไม่เอาเหลวเกินไปไม่เอา หนืดเกินไปนะคะ ขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะของเราก็ง่ายๆนะคะ ให้เราไปล้างทำความสะอาดผมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนแล้วก็ชโลมทรีทเมนต์นี้ลงไปตั้งแต่โคลนจดปลายเลยนะคะ หลังจากนั้นเก็บผมขึ้นให้เรียบร้อย คลุมไว้ ด้วยหมวกอาบน้ำหรือว่าถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออก เหมือนเราสระผมปกติค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นสูตรง่ายไร้สารเคมีค่ะ ด้วยสมุนไพรริมรั้วหรือว่าผักของเรานี้ก็จะทำให้ผมของเรานุ่มสวยงามได้นะคะ ก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย